พอเปิดตัวไปหมาดๆก็ลั่นวาจาเลยนะครับฉะนั้นของอังเก้ปอสเตโคกูครับว่าที่กุนซือคนใหม่ของสเปอร์ตอนนี้ครับหวังสร้างสเปอร์ให้สาวกไก่เดือยทองเนื้อเต้นเลยนะครับอืมมาฟังกันหน่อยนะครับ ล่าสุดทางด้านของอังเก้ปอสเตโคกูครับหวังจะสร้างท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยทำให้แฟนบอลสเปอร์ทุกคนได้เนื้อเต้นหลังรับงานของสเปอร์แบบ ใจจดใจจ่อเลยบอกเลยครับว่าโค้ชชาวออสเตรเลียอย่างอังเก้ปอสเตโคกูคนนี้ผ่านการพาเซลติกคว้าแชมป์หมาดๆนะครับก่อนจะเซ็นสัญญาเข้ารับงานกุนซือของสเปอร์เป็นเวลายาวถึงสี่ปี ปอสเตโคกูเข้ามารับตำแหน่งหลังจากที่สเปอร์พบฤดูกาลที่น่าผิดหวังนะครับที่ปลดอันโตนิโอ คอนเต้ออกจากตำแหน่งเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก่อนใช้โค้ชขัดตาทัพถึงสองคนสเปอร์จบในอันดับแปดของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษถือว่าเป็นอันดับที่แย่ที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับถึงอย่างนี้ก็ตามครับกุนซือวัย ห้าสิบเจ็ด ปีอย่างอังเก้พร้อมสำหรับความท้าทายใหม่แล้วครับมาฟังสิ่งที่อังเก้ปอสเตโคกูได้กล่าวในคลิปที่โซเชียลมีเดียของสเปอร์ได้โพสต์หน่อยเขาบอกว่า
อ๋อเป็นเรื่องที่เยี่ยมที่ในที่สุดเนี่ยก็ได้เริ่มทำหน้าที่ของผู้จัดการทีมให้สโมสรอันยอดเยี่ยมแห่งนี้ ผมตั้งตารองานที่อยู่ตรงหน้าเรานะผมคิดว่าเป็นโอกาสอันตื่นเต้นสำหรับเราที่จะได้เริ่มต้นมุ่งหน้าสู่ทิศทางใหม่เล่นฟุตบอลและสร้างสภาพแวดล้อมที่มีทั้งคุณค่าและธรรมเนียมของสโมสรอันวิเศษแห่งนี้ หวังว่าจะเป็นทีมที่คุณทุกคนภูมิใจและทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคือทำให้ทุกคนตื่นเต้น ผมรับปากเลยว่าเราจะพยายามทำทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้นปรีซีซั่นทั้งตัวผมสตาฟและก็นักเตะเพื่อทำให้แน่ใจว่าเมื่อถึงเวลาลีกเริ่มต้นเนี่ยคุณจะได้ตื่นเต้นพอๆกับผมในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง ดังนั้นผมตั้งตารอที่ได้พบกับทุกคนในสนามโดยเฉพาะในเกมเหย้านัดแรกของเราและผมตั้งตารอเส้นทางที่รออยู่ตรงหน้าอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะสร้างสเปอร์ให้ดีที่สุดโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่อังเก้ปอสเตโคโกได้ลั่นวาจาหลังจากที่เปิดตัวกับสเปอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับรับงานกับสเปอร์แบบเต็มคาราเบลก็ต้องมาตามว่าผลงานจะเต็มคาราเบลหรือเปล่าก็จัดไปครับวัยรุ่น